ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันใหม่ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่เราได้มาใช้เวลาในการนมัสการพระเจ้าร่วมกันนะคะ อยากให้ในวันนี้เราได้ใช้ช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาที่ได้ชื่นชมยินดีร่วมกันในการนมัสการพระเจ้านะคะ ขอให้เราใช้เวลาสักครู่ในการเตรียมจิตใจเข้าสู่การนมัสการพระเจ้านะคะ ให้เราได้เรียนรู้น้ำพระทัยของพระเจ้า ให้เราได้ใช้เวลากับพระองค์ แสวงหาพระองค์ และใช้ชีวิตเป็นเครื่องที่เครื่องบูชาที่มีชีวิตเพื่อพระองค์ นมัสการพระเจ้าด้วยบทเพลงนี้ด้วยกันนะคะ เครื่องบูชาที่หายใจ
เฝ้าทูลวิงวอนทุกครั้งที่ได้เริ่มวันใหม่ ขอทรงเปลี่ยนจิตใจของข้าในวันนี้ เพราะว่ารู้มาข้ายอมเชื่อฟัง พระองค์ทรงประทานสิ่งที่ดี ชีวิตที่มีจะไม่เป็นเหมือนเดิม ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจขึ้นใหม่ เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ ชีวิตที่เหลือเปลี่ยนข้าให้เป็นเหมือนพระองค์ ให้รักเต็มล้น จากหัวใจจนส่งไป ในวันนี้ข้าพร้อมยอมเชื่อฟังโปรดทรงนำทุกการตัดสินใจ ให้ข้าดำเนินอยู่ในทางชอบธรรม ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจขึ้นใหม่ เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจขึ้นใหม่ เพื่อสอนให้ข้ารู้จัก น้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจขึ้นใหม่เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์
ให้เราเอาใจของเราเข้ามาใกล้พระเจ้านะคะ บอกกับพระเจ้าผ่านบทเพลงถัดไปนี้ว่า เราอยากจะใช้เวลากับพระองค์มากขึ้น อยากที่จะเรียนรู้จักน้ำพระทัยของพระองค์มากขึ้น รักพระองค์มากขึ้น และต้องการที่จะใกล้ชิดกับพระองค์มากขึ้นในทุกๆวันค่ะ
อยากให้ชีวิตนี้เป็นของพระองค์เท่านั้น อยากจะให้ความฝันสอดคล้องในน้ำพระทัย ให้เขาไว้ต่อเสียงพระองค์ ให้มันคงในทุกเส้นทาง ไม่ห่างเหินไปจากพระองค์ โปรดทรงนำชีวิตในทุกทางที่ก้าวไป อย่าให้ข้าหวั่นไหว ให้ข้าเข้าใกล้พระองค์ ให้ความหวังเต็มล้นหัวใจ อบอุ่นในความรักพระองค์ จากวันนี้และตลอดไป ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวันสนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน โปรดทรงนำชีวิตในทุกทางที่ก้าวไป อย่าให้ข้าหวั่นไหว ให้ข้า เข้าใกล้พระองค์ให้ความหวังเต็มล้นหัวใจ อบอุ่นในความรักพระองค์ จากวันนี้และตลอดไป ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวันสนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวันสนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวันสนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน
ทุกวันเป็นวันที่ดี เมื่อเรามีชีวิตอยู่ในพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าครับ ผู้นำได้บอกกับเราแล้วว่าให้ชีวิตทุกวันของเราเป็นชีวิตที่มีพระเจ้านะครับ พระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมลูกาบทที่ สิบสอง ข้อ สิบสาม ถึง ยี่สิบเอ็ด นะครับ ได้พูดถึง เรื่องราวที่พระเยซูได้เตือนชีวิตของเรา เศรษฐีคนหนึ่งที่ ต้องการขยายอาณาเขตทรัพย์สินเงินทองต่างๆของตัวเองมากมายให้มีเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าเขาพลาดหลายสิ่งหลายอย่างไป ดังนั้นพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้จึงอยากจะเตือนใจหนุนใจเราว่า ให้เราเคลื่อนชีวิตของเราไปกับพระเจ้า บทเพลงแรกผู้นำนมัสการได้นำให้เราได้รู้ว่ามีพระเจ้าที่จะทรงเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนแปลงจิตใจของเรา เพื่อเราจะสามารถก้าวต่อไปให้ใกล้ชิดกับพระเจ้าได้ พระเยซูจึงยกคำอุปมานี้ขึ้นมาเพื่อจะเตือนเราว่าชีวิตของเราในพระเจ้านั้นสำคัญมาก และพระองค์ก็ปรารถนาอยากจะให้ชีวิตของเราเคลื่อนไปกับพระเจ้า เราจะเคลื่อนไปกับพระเจ้าได้อย่างไร อย่างแรกครับ เคลื่อนไปกับพระเจ้าด้วยการสร้างชีวิตใหม่ พระวจนะของพระเจ้าได้บอกกับเราว่าเศรษฐีคนนี้จะรื้อยุ้งฉางและสร้างขึ้นใหม่ แต่เราจะทำตรงข้ามกับเศรษฐีคนนี้ ว่า รื้อชีวิตเก่าๆของเราออกไป แล้วให้พระเจ้าสร้างชีวิตของเราใหม่ เพราะว่าเศรษฐีคนนี้เขารื้อสร้างใหม่แต่ทำเพื่อตัวเอง แต่เรารื้อสร้างใหม่และทำเพื่อพระเจ้า และเพื่อชีวิตของเราเองจะอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า เราจะสร้างชีวิตใหม่ของเราในด้านใดบ้าง พระเยซูคริสต์ทรงเป็นแบบอย่างให้กับเราว่า ในพระธรรมลูกาบทที่สองข้อห้าสิบสอง พระองค์ได้จำเริญขึ้นในด้านร่างกาย ด้านสติปัญญา พระองค์จำเริญขึ้น ในด้านจิตวิญญาณ และเป็นที่ชอบต่อคนทั้งปวง ทุกท่านครับ สิ่งที่เราจะต้องได้รับการสร้างใหม่ทั้งตัวของเราเลย นั่นก็คือหนึ่งด้านร่างกาย แน่นอนว่าร่างกายของเราเป็นพระวิหารของพระเจ้า และพระองค์ปรารถนาอยากจะให้เราดูแลให้ดีๆ รักร่างกายของเรา เอาสิ่งที่ดีๆเข้ามาสู่ร่างกายสู่ชีวิตของเรา อย่างที่สองในด้านสติปัญญา พระองค์ปรารถนาอยากจะให้เราดำเนินชีวิตด้วยความเข้าใจ สติปัญญาที่นี่ไม่ได้หมายถึงระดับความรู้การศึกษา แต่หมายถึงการเข้าใจที่จะใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง และที่มาของสติปัญญาก็คือการยำเกรงพระเจ้า อย่างที่สามให้พระเจ้าสร้างใหม่ในด้านจิตวิญญาณหรือในด้านอารมณ์ของเรา หลายๆครั้งอารมณ์หรือจิตวิญญาณของเรามักจะแปลเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ แต่คนที่ถูกสร้างใหม่มักจะให้พระเจ้านำและให้พระเจ้าเป็นผู้ที่ช่วยตัดสิน และให้พระองค์นำชีวิตของเราเคลื่อนชีวิตของเราไปข้างหน้า เพราะเราถูกสร้างใหม่ในฝ่ายจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเรา และในด้านสังคม ให้พระเจ้าเคลื่อนเราไป ให้พระเจ้าสร้างเราใหม่ อย่าให้สังคมนำเรา แต่ให้เรานำสังคม สร้างชีวิตของเราท่ามกลางสิ่งปรักหักพังต่างๆมากมายในสังคม แต่ว่าขอพระเจ้าทรงเมตตาที่เราเองจะเป็นเกลือแห่งแผ่นดินโลก เป็นตะเกียงที่จะสามารถส่องสว่างได้ พระวจนะของพระเจ้ากาลาเทียบทที่ห้าข้อสิบห้าได้กล่าวไว้ว่า เพราะว่าจะเข้าสุนัตหรือไม่เข้าสุนัตนั้นไม่สำคัญอะไร แต่การถูกสร้างใหม่นั้นสำคัญ นี่คืออย่างแรกนะครับ อย่างที่สอง สิ่งที่พระเจ้าเตือนเราก็คือว่า เมื่อพระเจ้าจะเคลื่อนชีวิตของเราให้พระเจ้านำ เศรษฐีคนนี้บอกว่าเขาจะรวบรวมทรัพย์สมบัติและข้าวของทุกอย่างไว้ที่นั่นหมายถึงที่ที่เขาสร้างมันใหม่จิตใจหัวใจของเขาอยู่ที่นั่นแล้วก็บอกกับใจของตัวเองว่าจิตใจเอ๋ยเจ้ามีทรัพย์สมบัติมากมายจงอยู่อย่างสุขสบายหลายปีแต่ตรงกันข้ามกับเศรษฐีคนนี้ครับเราจะให้พระเจ้านำชีวิตของเราเศรษฐีคนนี้ทำทุกอย่างนำตัวของเขาเองเขาตัดสินใจด้วยตัวเองเขาทำอะไรทุกอย่างบนพื้นฐานกำลังของตัวเองและทรัพย์สินที่มีอยู่แต่ เราจะให้พระเจ้านำชีวิตของเรา เพราะว่าเศรษฐีคนนี้เขาลืมหลายสิ่งหลายอย่างครับอย่างแรกเลยเศรษฐีคนนี้ลืมพระเจ้า และการลืมพระเจ้านั้นก็นำอันตรายมาสู่ชีวิตของเขา และลืมอย่างที่สองก็คือเขาลืมว่าเขาต้องจากโลกนี้ไป พระเจ้าจึงเตือนชีวิตของเราว่าเมื่อเราจะเคลื่อนที่ไปกับพระเจ้านั้นให้พระเจ้าทรงนำซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง เรานำทุกสิ่งทุกอย่างมาไว้ตรงพระพักตร์ของพระเจ้าและให้พระเจ้านำเราในทุกๆเส้นทาง พระเยซูคริสต์เมื่อพระองค์เผชิญกับวิกฤตปัญหาในด้านความเป็นมนุษย์ของพระองค์พระองค์ทรงอธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้าแล้วเราเป็นใครที่จะไม่ให้พระเจ้านำในชีวิตของเรา อย่างที่สามครับ สิ่งที่ เราปรารถนาอยากจะให้พระเจ้าเคลื่อนชีวิตของเราไปข้างหน้า และสิ่งนี้ก็สำคัญที่จะบ่งบอกเราว่าชีวิตของเราได้เคลื่อนไปข้างหน้ามากน้อยแค่ไหนนั่นก็คือทำชีวิตให้เป็นพระพร ข้อที่ยี่สิบของพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าแต่พระเจ้าตรัสกับเขาว่าโอ้คนโง่ในคืนวันนี้ชีวิตของเจ้าจะต้องเรียกเอาไปจากเจ้าแล้วของที่เจ้ารวบรวมไว้นั้นจะเป็นของใคร เศรษฐีคนนี้ลืมอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาลืมเพื่อนบ้าน ทั้งๆที่พระวจนะของพระเจ้าโดยเฉพาะคนยิวแล้วเนี่ยนะครับรักพระเจ้ามาเป็นอันดับหนึ่งและรักเพื่อนบ้านมาเป็นอันดับสองเศรษฐีคนนี้ลืมทุกสิ่งทุกอย่าง และลืมเพื่อนบ้านของตนเองเขามีครบเขามีหลายสิ่งหลายอย่างแทนที่เขาจะแจกจ่ายและแบ่งปันแต่เขาคิดจะเก็บไว้ และการละเลยเพื่อนบ้านนี่แหละทำให้พระเจ้าตรัสว่าชีวิตของเขาจะต้องถูกเอาไป ในค่ำคืนนั้น ทุกท่านครับจริงๆแล้วเรามีโอกาสใช้สิ่งของที่เราหามาได้ใช่ครับเรามีโอกาสเรามีสิทธิ์ที่จะใช้สิ่งที่เรามี แต่ว่าแต่ว่า ถ้าสิ่งนั้นเรามีมากพอที่จะช่วยคนที่ขาดแคลนและขัดสน อย่าให้เราละเลยที่จะช่วยเหลือคนเหล่านั้น ชีวิต christian เรามีโอกาสเยอะแยะมากมายครับที่จะแสดงความรักและเป็นพระพรต่อคนอื่นๆมีชีวิตที่จะทำให้คนอื่นได้สัมผัสกับพระเจ้าผ่านทางการสำแดงความรักของเรา หัวใจที่มีพระเจ้าจะทำให้เรามองเห็นคนที่ลำบากและเราก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือเขา ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเพื่อชีวิตของเราจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สังคมน่าอยู่ด้วยการมีชีวิตที่เป็นพระพรของเราไปสู่คนอื่น พระธรรมกาลาเทียบทที่หกข้อที่สองจึงกล่าวไว้ว่าจงช่วยรับภาระของกันและกันและด้วยการกระทำเช่นนี้ท่านทั้งหลายก็ได้ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติของพระคริสต์ วันนี้พระเจ้าใช้ให้เรามีชีวิตที่เป็นพระพรไปสู่ใครบ้าง อย่าลืมนะครับถ้าเราจะเคลื่อนตัวไปข้างหน้าเคลื่อนชีวิตของเราไปข้างหน้าชีวิตที่มีพระพรของพระเจ้าหนึ่งให้พระเจ้าสร้างชีวิตของเราขึ้นมาใหม่ สองให้พระเจ้าทรงนำตลอดไปและสามทำให้ชีวิตของเรานี้เป็นพระพรไปสู่ผู้อื่น ขอพระเจ้าอวยพรครับ